สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Belta 2025 รถยนต์ Sedans ขนาดเล็ก ที่ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดทั้งในเรื่องของดีไซน์ความประหยัดเทคโนโลยี และความคุ้มค่าที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว Toyota Belta 2025 มาในรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยว และทันสมัยมากยิ่งขึ้น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบ ให้ลื่นไหล และดูพรีเมียมฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบเลดโปรเจคเตอร์เพิ่มความคมชัด และช่วยประหยัดพลังงานกระจังหน้าแบบไครมิมดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกหรูหรากันชนหน้าและด้านหลังได้รับการปรับปรุงให้สปอร์ตยิ่งขึ้นเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 15 ถึง 16 นิ้วที่ทำให้ตัวรถดูมั่นคงแต่ยังคงความประหยัดในด้านการใช้งานจริง เมื่อมองเข้าไปในห้องโดยสารของ Toyota Belta 2025 เราจะพบกับความเรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยความหรูหราภายในออกแบบ ให้โปร่งโล่งนั่งสายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังปรับระดับได้ตามสรีระของผู้ขับขี่หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพจากลำโพงรอบคันเบาะนั่งหุ้มผ้าอย่างดีหรือจะเลือกเป็นหนัง สังเคราะห์ในรุ่นท็อปการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ถูกออกแบบมาอย่างลงตัวให้ใช้งานได้สะดวก ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Belta 2025 มา พร้อมเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด 1.5 ลิตรแบบ Dual VVTi ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 105 แรงม้าแรงบิดที่ตอบสนองไวประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยมการทดสอบจริงพบว่าอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-22 กิโลเมตรต่อลิตรระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ทำงานได้ อย่างนุ่มนวลและเงียบนอกจากจะขับง่ายแล้ว ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับในทุกสภาพการจราจรไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือออกต่างจังหวัด เรื่องของเทคโนโลยีก็ไม่น้อยหน้า Toyota Belta 2025 มา พร้อมระบบ Push Start พร้อม Keyless Entry กล้องมองหลังความละเอียดสูงระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมจอแสดงผลดิจิตอลมีพอร์ตชาร์จ USB สำหรับผู้โดยสารตอนหลังระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ก็มีมาให้ในรุ่นสูงเพิ่มความสะดวก และความปลอดภัยในการขับทางไกลด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยทำให้ผิดหวัง Belta 2025 มา พร้อมถุงลมนิรภัย คู่หน้าด้านข้าง และม่านถุงลมระบบเบรก ABS EBDBA และระบบควบคุมเสถียรภาพ VSC รวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ในบางรูป ปนจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง พร้อมกล้องมองภาพ 360 องศาเพิ่มความมั่นใจในการจอดรถในที่แคบๆได้ดีเยี่ยม เมื่อพูดถึงราคา Toyota Belta 2025 จัดว่า อยู่ในระดับที่เข้าถึงง่ายมาก โดยมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยราคาเริ่มต้นประมาณ 559,000 บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาประมาณ 689,000 บาท ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยความประหยัด และการออกแบบถือว่าเป็นหนึ่งในรถ Sedans ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาด แล้วถ้าเราจะเปรียบเทียบ Toyota Belta กับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Honda City หรือ Nissan Almera ก็ต้องบอกว่าทุกค่ายต่างก็มีจุดเด่นของตัวเองแต่ Belta โดดเด่น เรื่องราคาที่เข้าถึงง่ายกว่า และมีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดกว่าเล็กน้อย ในขณะที่ Honda City จะได้ความแรงของเครื่องยนต์มากกว่า และ Almera อาจได้ระบบความปลอดภัยแบบ Nissan Safety Shield ที่หลากหลายกว่าเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม Toyota ก็มีชื่อเสียง เรื่องความทนทาน ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำ และมูลค่าขายต่อที่ดีมาก ทำให้ Belta เป็นตัวเลือกที่มั่นใจ ได้ในระยะยาว อีกหนึ่งจุดที่หลายคนชอบใน Toyota Belta คือความเงียบภายในห้องโดยสารการเก็บเสียงที่ดีเกินค่าสำหรับรถในระดับราคานี้ทั้งเสียงลมเสียงเครื่องยนต์ หรือเสียงจากถนนโตโยต้าพยายามใส่ใจในรายละเอียด เพื่อให้ผู้ใช้งานได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด เมื่อรวมทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ทันสมัย สมรรถนะที่เพียงพอต่อการใช้งานเทคโนโลยีที่รองรับและสไตล์ยุคใหม่ ความปลอดภัยที่ครบถ้วน และราคาที่จับต้องได้ Toyota Belta 2025 จึงเป็นรถที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ คนทำงานครอบครัวขนาดเล็ก หรือแม้แต่มือใหม่ หัดขับก็สามารถ ใช้งานได้ง่ายและสะดวก และที่สำคัญด้วยชื่อเสียงของโตโยต้าที่เป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจ จากคนไทย มานาน Belta จึงเป็นเหมือนตัวแทนของความมั่นใจความคุ้มค่า และความสบายใจที่คุณสามารถพึ่งพาได้ ในทุกเส้นทางเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Toyota Belta 2025 รถยนต์น้องใหม่ที่มากด้วยคุณภาพในราคาที่คุ้มค่าหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และช่วยในการตัดสินใจมากขึ้นนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ